ถ้าพอ องค์พระธาตุสี่สองลักษณ์นี้แต่ก่อนทางขึ้นแม่นทางปัจจุบันนี้บ่
บ่ครับ พูนครับนี่อันทางขึ้นไปเดี๋ยวนี้ทางหลังครับ
อ๋อ
เดิมที่แท้ๆหน่อยครับเราขึ้นทางเดียวทางตะวันตกครับ
อ๋อทาง
ขึ้นทุ่งนาพุ่นออกพุ่นเข้าทาง หน้าพุ่นครับนี่เป็นทางหลังครับ
ปัจจุบันนี้ทางขึ้นนี่คือทางหลัง
ครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นเอาเป็นทางหน้าแล้ว
ถ้าพอแล้วคนที่ขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อกวนหรือมาเป็นตัวแทน ของ พ่อแสนนางแตงเมียงนะพ่อกวนนี้ เจ้านายเพิ่นเป็นผู้ไปจับเอามาบอกครับ
ครับเพิ่นจับเอาครับ อย่างเจ้าขวัญหีก็เพิ่นจับเอาครับ อย่างพ่อแสนหีก็ ถ้าว่ามีความผิดหรืออย่างเพิ่นปลดออกไปก็เดี๋ยวว่าตายหีก็เพิ่นก็จับลูกจับหลาน แทนนะครับ
เพิ่นที่เอาลูกเอาหลาน
ครับเอา
ในเชื้อเดียวกันบอกให้มาเป็นนะ
ครับครับ คือว่าพ่อแสนนี่ก็เอา ลูกพ่อแสนนะบ่แม่นลูกกับหลานเหลนนี่นะครับ เอาเสีย
ว่าแต่ให้มีเชื้อเนาะ
ขันเจ้ากวนนี่ก็ เอาลูกกับหลานเอาเล่นเอาร้อนนะครับเอาเสีย ผมนี่ก็เสียนะครับเนี่ย
อืม
อันพ่อเนี่ยเป็นเจ้ากวน
อ๋อ
พ่อแม่เนาะ
โอ้พ่อแม่
แม่นี่เป็นแม่ผม
ครับ
และเป็นลูกเจ้าพ่อกวน บุญจันทร์ เนี่ย
นามสกุลยังครับ
<laughs> นามสกุลเสียมันมีครับ
นามสกุลยัง
นามสกุลเดียวหมดนะครับ
อืม
มันเพราะว่า พ่อคนเดียวก็ว่าแม่นะครับ
ถ้าพอไอ้มีบอกครับว่าไอ้เจ้ากวนที่เป็นมาห้าคนที่เจ้าพ่อเห็นนะทึกปลดทึกอย่างนั้นมีบ่หรือมีแต่เสียชีวิตหรือเท่าแล้วก็ แต่งตั้งคนอื่นแทน
บ่ได้ปลดครับตายครับ
ส่วนมากที่ตายไป
ครับโดยมันก็ตาย
ตายแล้วก็เอาลุกขึ้นมาแทน
ครับ อันนี้ไปทายนี้ไปปลดเพิ่นเอาคนไม้แทนบ่ได้ครับ
อ๋อ แล้วการแต่งตั้งนี่ก็ต้องแต่งตั้งอยู่ได้นะครับ
ครับ
แต่งตั้งให้มาแทนมาเป็นเจ้าพ่อกวนแทนนี่แต่งตั้งอยู่ได้
นี่แต่พุ่นผมก็บ่รู้เนาะเพราะว่าผมก็ยังน้อย
อืม อืมอืม
เดิมทีแท้ๆเป็นดังอย่างนั้นผมก็ว่าบ่ได้นะ
อืมอืม
เพราะผมก็บ่รู้แต่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่มาซื่อๆแต่ประวัติแท้ๆพศเท่านั้นหรือว่าเท่านั้นปีเท่านี้ผมบ่รู้เลย
ครับ จำไม่ได้เนาะ
<laughs> จำบ่ได้ก็ไปเบิด เดิมทีก็รู้ดีนะครับเนาะ
ครับ
ผมก็เป็นคนประจำ อย่างคนเดียวเท่านี้ครับ
อืม
<laughs> อันเจ้ากวนเดี๋ยวนี้ก็เหลนครับนะ
เป็นรุ่นเหลนเนาะนะเจ้าพ่อถาวรนะเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
อืม ถ้าพอนี่เป็นหลานหรือเป็นลูกเจ้าพ่อกวนนะ
กวนบุญจันทร์ครับ
อ๋อเป็นลูกเจ้ากวนบุญจันทร์
แม่ของผมเนี่ยเป็นลูกพ่อบุญจันทร์ท่านครับ
แสดงเป็นหลานเพิ่น
เป็นหลานเขาเนี่ย